สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เอมีรถ Honda CR-V คันนี้มาแนะนำค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ EL 4WD นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สีดำ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ เราตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ทางโชว์รูมของเรานะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจก็สอบถามข้อมูลหรือเงื่อนไขเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะโชว์เบอร์ไว้ด้านล่างให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมตัวรถรอบๆคันคันนี้กันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเอพาลูกค้ามาชมรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบแปด ไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยจะวิ่งไปเพียง หกหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะ อันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองจุดสี่ คันนี้ก็จะมีเลนวอชนะคะ กล้องมองด้านข้างให้ด้วยนะคะ คันนี้รถสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดนะคะ นี่จะเป็นของแท้เลยลูกค้าติดตั้งมานะคะ ตัวรถทางโชว์รูมเนี่ยมีการคัดตรวจเช็คมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดค่ะ คือสภาพเนี้ยพร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะ ก็ประตูด้านท้ายเนี่ยก็จะมีปุ่มกดไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ เบาะสามแถว ถ้าเราไม่ได้ใช้เบาะนะคะ ก็สามารถปรับพับแบบนี้ได้เลยนะคะ เบาะแถวที่สามก็นั่งสบายนะคะ กว้าง อเนกประสงค์มากๆค่ะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยออปชั่นครบเลยนะคะ ค่ะ ตัวฝาท้ายตัวนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ กดเปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว kick sensor นะคะ ก็สามารถเตะและฝาท้ายเนี่ย พับลงได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ตัวฝาท้ายนะคะมี kick sensor นะคะ แต่ว่ากุญแจเนี่ยจะต้องอยู่กับตัวเราด้วยนะคะ ก็ใช้เท้านะคะ เตะเข้าไปได้เลยนะคะ ประตูด้านท้ายก็จะเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้มือกดนะคะ เผื่อว่าเรามีสิ่งของที่เราจะต้องอาถือนะคะ ก็ใช้เท้านะคะ เปิดปิดได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเบาะแถวที่สองนะคะ ภายในเนี่ยสีดำเบาะหนังจากโรงงาน คันนี้ภายในสะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวแผงประตูด้านข้างเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ในส่วนของ สองจุดสี่ ขับสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านหน้ากันบ้างค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ คอนโซล นี้ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ รถสวยสะอาดไม่มีรอยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น lane watch หรือว่ากล้องมองด้านข้างนะคะ เลขไมล์คันนี้จะวิ่งไปที่ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนะคะ อันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีระบบนำทาง Navi ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ Air Auto ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ ทางโชว์รูมมีการตรวจเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถ Honda CR-V คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ด้านล่างที่เอจะโชว์เบอร์ไว้ให้นะคะ โชว์รูมของเอนะคะ อยู่ถนนพัฒนาการปากซอย สามสิบ นะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ยังไงลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาแวะชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เอขอแนะนำรถ Honda CR-V คันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางโชว์รูมเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ